ครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมเรื่องเล่าแฟนเพจแล้วก็แอดกิษณะนะครับ เป็นไงครับผลรางวัลที่ออกนะครับ รัฐบาลไทย ออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็มาดูนะครับในชุดสรุปบนนะครับผมให้ที่หนึ่งเก้าสองเก้านะครับมาตัวกลับนะ เพราะผลรางวัลมันออกเก้าหนึ่งนะครับสมาชิก ทุกท่านนะครับผลออกเก้าหนึ่งมันมาตัวกลับนะครับ ส่วนเน้นล่างนะครับก็ให้ไปที่หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสองเก้าสอง ผลออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะ มันไปเข้าบนนะครับ ให้เก้าผม ผมให้เน้นที่หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสองเก้าสองมันออกเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดมันเข้าบนนะครับให้ล่างขึ้นบนให้บนล่างอ่ะวันนี้ก็ ยังถือว่าโอเคนะครับสมาชิกนะ ยังถือว่าโอเคเพราะว่า ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนก็ยัง ถ้าใครตามที่วงกลมให้ถูกแน่นอนชัวร์รับรองได้นะครับ มีเงินใช้แน่นอนนะถ้าใครตาม นะครับใครที่ตาม ชุดที่วงกลมให้นะครับขึ้นบนให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ ส่วนนี้ยังปังอ่ะปังเหมือนเดิมอ่ะทีนี้มาดูพูดคุยในส่วนของผลรางวัลที่ออกนะครับ กับตัวเลขที่เดินนะมีตัวไหนบ้างนะมาดูกันนะครับ ส่วนนี้ครับให้หลักหน่วยล่างนะหน่วยล่างสองตัวนะครับสองสูตรนะครับอย่างละตัว พอออกศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเข้าที่หลักหน่วยบนนะส่วนนี้นะครับนี่ ดูตามตัวเลขเลยครับ ให้ล่างขึ้นบนนะพอออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ทีนี้มาดูหลักหน่วยล่างตัวนี้ตัวนี้ก็ให้ขึ้นบนเหมือนกันนะเพราะว่ามันออก เพราะว่ามันออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะมันเข้าที่เลขเจ็ดตัวนี้นะครับสมาชิก เข้าที่เลขเจ็ดตัวนี้นะมันเข้าบนครับให้ล่างขึ้นบนนะ นะครับมันมีความแน่นอนนะครับสมาชิกนะ อันนั้นก็อย่างที่บอกมีบนมีล่างนะ แล้วแต่วิธีใครวิธีมันเด้อ หลักหน่วยล่างส่วนนี้ตัวเดียวหลุดนะครับนะเดินดีมาสามงวดติดต่อเนื่องนะ สถิติก็สามงวดเดินดีก็สามงวด งวดนี้หลุดนะครับแต่เอสลองอยู่ใช้ดูสักงวดเนาะ นะครับ ทีนี้มาดูสูตรร้อยบนสูตรเก่านะครับ หลักร้อยนะครับให้เก้า พอเราออกศูนย์เก้าเจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับส่วนนี้ยังเนืองยัง ยังต่อเนื่องนะครับกี่งวดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นี่งวดที่ห้านะ นะครับศูนย์เก้าเจ็ดให้หลักร้อยเลขเก้าไม่เข้านะไปเข้าที่หลักสิบแทนนะก็ยังถือว่าใช้ได้นะ นะไม่มีความตายตัวไม่มีความแน่นอน มาดูไฮไลท์สูตรนี้นะครับวิ่งล่างตัวเดียวก็คือวิ่งล่างตัวเดียวแอดให้เด่นที่เลขหนึ่งนะ ให้เด่นที่เลขหนึ่งพอเราออกเก้าหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งหลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้ยังแม่นนะแล้วก็หลักสิบล่างตัวเดียวให้เลขเก้านะครับ ไอ้ก็สูตรนี้มันเดินดีที่หลักสิบล่างอันนี้ก็เดินดีที่หลักสิบล่าง ก็ก็คิดว่าคงเป็นตัวเดียวกัน หนึ่งกับเก้าน่าจะมาสองตัวแต่ไม่ใช่นะกลายเป็นว่าเลขเก้านี่มาในหลักสิบล่างแม่นๆจริงๆนะอันนี้หลักวิ่งล่างตัวเดียวนะครับสมาชิก นะมาดูสูตรนี้ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับให้หนึ่ง พอเราออกเก้าหนึ่งนะวิ่งล่างตัวเดียวเนี่ยเข้าที่หลักหน่วยล่างนะ ในสูตรของสูตรของหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับสามงวดติดนี่คืองวดที่สี่ให้เก้าพอเราออกเก้าหนึ่งนะครับ เข้าที่เลขเก้านะแอดจับวางให้เก้าห้าเก้าเก้าไม่มา มาเก้าหนึ่งแต่ยังเข้าที่เลขเก้ายังดีนะอ่ะดีไปนะครับ นี้มาดูเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวให้เก้าเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะครับเพราะว่า ผลวันที่ออกนะครับ ผลวันออกศูนย์ เก้าเจ็ดนะสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับนะ มันเข้าบนเข้าล่างนะครับสมาชิกนะ มันเข้าบนนะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับสมาชิกนะ เนี่ยส่วนนี้เข้าบนเข้าล่างนะครับ ให้เป็นแนวทางแบบแม่นๆเลยไปเลยนะครับนี่นะ ตามสูตรนะครับมีแน่นอนให้ชมใครติดตามก็ดีใจด้วยเด้อ ส่วนตัวนี้นะครับ อย่างนี้ในชุดสามตัวบนชุดแก้ไขในไฮไลท์สูตรนี้นะครับ แอด อ่าแก้ไขให้เก้าสูตรเป็นสูตรเป็นเป็นของสูตรนี้นะนี่ นะครับเป็นของสูตรนี้นะให้บนล่างนะครับเป็นของสูตรนี้นะ ถ้าสูตรนี้สูตรนี้ก็ที่แล้วลืมจับสองตัวล่างให้นะครับจับแต่สามตัวอย่างเดียว อ่าพอเราออกเก้าเก้าศูนย์เข้าสองตัวนะครับสามตัวไม่เข้าก็พลาดไป แต่ถ้าจับสองตัวยังไงก็ถูกทีนี้เอสมาเขียนให้ใหม่ตรงนี้เลย อ่ะผลปรากฏว่าเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะสมาชิก นะเน้นวงกลมก็มีเก้าเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งตรงๆนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนี่เข้าตรงๆเลย เก้าหนึ่งนี่เข้าตรงๆนะครับส่วนเก้าเจ็ดเนี่ย ก็เข้าบนนะครับสมาชิก แม่นจริงๆนะสูตรนี้ยังคงแม่นเหมือนเดิมสูตรนี้นะครับจับสองตัวด้วยเนี่ยแม่นจริงๆได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะ ตามวงกลมให้นะครับมีหนึ่งสองสามสี่สี่คู่ด้วยกัน ยังไงก็ถูกนะครับสี่คู่ด้วยยังไงก็ถูกนะ ให้เป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณนะครับอ่ะ ไม่มีอะไรมากแล้วคงจะหมดแล้วนะครับก็ลาวพัฒนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะครับลาวพัฒนาพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะ สูตรนี้ยังคงแม่นๆนะแอดชอบสูตรแอดชอบจริงๆสูตรนี้นะชุดสามตัวบนแก้ไขสูตรนี้นะครับ ชอบจริงๆให้บน เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยชอบจริงๆสูตรนี้นะครับเดี๋ยวมาลงให้ดูกันนะ เดี๋ยวลาวพัฒนาพรุ่งนี้เราพูดคุยกันหลังลาวพัฒนาออกนะไม่รู้ว่าตัวไหนเข้านะก็ กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้จบแล้วทุกท่านนะ นะ นอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ